รู้จัก MEGAPOLY แนวคิดลงทุนในบริษัทใหญ่ที่ครอบครองโลก ถ้าถามว่าเรามีความคิดการลงทุนที่ใช้ได้ง่ายๆ ที่เป็นสูตรสำเร็จหรือไม่ แนวคิดการลงทุนที่เราคิดว่าดีและชอบใช้คืออะไร วันนี้จะขอนำเสนอเรื่อง MEGAPOLY แนวคิดการลงทุนแบบง่ายๆให้ฟัง จากประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวหลายครั้งได้ตกตะกอนทำให้เกิดความคิดที่ว่าการลงทุนที่ดีนอกจากผลตอบแทนที่เป็นเรื่องสำคัญแล้ว การลงทุนที่ทำให้เรานอนหลับสบายก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าเราต้องกระสับกระส่ายหรือต้องนั่งกังวลใจหลังจากการลงทุนแล้ว ต่อให้การลงทุนนั้นจะให้ผลตอบแทนมากแค่ไหน มันก็จะเป็นการลงทุนที่ใช้ไม่ได้ไปตลอด เพราะสุดท้ายแล้วเราก็คงไม่ได้อยากมีเงินมากมายในขณะที่เรายังมีความทุกข์และกังวลใจอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ทำให้เรานอนไม่หลับ ก็คืออาจจะเป็นการลงทุนที่กู้เงินของคนอื่นมาลงทุน เมื่อขาดทุนเราก็กังวลว่าจะเอาเงินที่ไหนมาใช้คืนเงินกู้ การลงทุนในบริษัทหรือสินทรัพย์ที่เราไม่รู้จักและไม่เข้าใจว่ามันทำอะไร และสินค้าของมันจะยังอยู่ไปได้อีกหลายปีหรือไม่ การลงทุนในสินทรัพย์ที่เราคิดว่าเรารู้จักดีแล้ว แต่มารู้ทีหลังว่าเรารู้จักมันไม่ดีพอ ดังนั้นวันนี้จะมาแนะนำแนวคิด MEGAPOLY ซึ่งเป็นแนวคิดการลงทุนที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราหลับสบายและเติบโตไปกับมันได้แบบง่ายๆ คำว่า MEGAPOLY มาจากคำว่าเมกะบวกโมโนโพลี เป็นคำที่เราใช้ตั้งขึ้นมาเอง ซึ่งหมายถึงบริษัทขนาดใหญ่ที่ครอบครองโลกใบนี้แบบผูกขาด โดยการลงทุนใน MEGAPOLY จะทำให้เรามีโอกาสชนะและมีความกังวลที่น้อยกว่าแนวคิดการลงทุนในรูปแบบอื่น ซึ่งหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกบริษัทที่เข้าเกณฑ์ MEGAPOLY มีเพียงสองข้อดังนี้ หนึ่ง บริษัทนั้นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ทุกคนบนโลกขาดไม่ได้ในยุคนี้ ลองให้ทุกคนหลับตาและนึกภาพแบรนด์สักแบรนด์ที่คิดว่ามนุษย์บนโลกจะขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ แน่นอนว่าหลายคนจะมีภาพในหัวออกมาแตกต่างกัน แต่ให้เราคาดเดาภาพส่วนใหญ่คิดว่าออกแวบแรกคงจะเป็น iPhone Google YouTube Facebook ลองถามตัวเองว่าเราใช้ iPhone Google YouTube Facebook ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ บางคนอาจว่าตอนนี้ แน่นอน ประชากรไทยเกือบทั้งหมดน่าจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์อย่างน้อยหนึ่งในสี่แบรนด์นี้ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า อาจจะก่อนแปรงฟันด้วยซ้ำ และก่อนนอนหลังแปรงฟัน และถ้าให้หลับตาใหม่และถามต่อไปว่าเรากินข้าวในร้านอาหารที่เราชอบสี่อันดับแรกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หลายคนคงบอกว่าจำไม่ได้ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าการที่เราได้เข้าไปร่วมเป็นเจ้าของสินค้าที่ใครๆก็ใช้ หรือสินค้าที่ทุกคนบนโลกขาดไม่ได้ มันมีความได้เปรียบมาก ทั้งในแง่จิตวิทยาการลงทุนที่ทำให้เราสบายใจ เมื่อเห็นใครๆก็ใช้สินค้าของบริษัทที่เราร่วมเป็นเจ้าของ และในแง่ของการการันตีรายได้ เพราะบริษัทนั้นจะสามารถทำรายได้ที่กระจายตัวในผู้คนหมู่มาก ทำให้มีความเสี่ยงที่บริษัทนั้นจะล้มลงได้ยาก เพราะบริษัทไม่ได้พึ่งพารายได้จากคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถ้าแบรนด์นั้นมีชื่อเสียงแค่เฉพาะในประเทศใดประเทศหนึ่ง ก็อาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่ทุกคนบนโลกขาดไม่ได้ เช่น อาลีบาบาของจีน หรือ ซี พี ของไทย ถึงแม้ว่าคนจีนหรือคนไทยจะขาดไม่ได้ แต่สำหรับคนประเทศอื่นอาจจะบอกว่าขาดได้ ซึ่งมันแปลว่าแบรนด์นั้นยังมีการกระจายของสินค้าไม่มากพอที่จะทำให้เป็นแบรนด์ระดับโลกจริงๆ สอง บริษัทนั้นต้องเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งได้เปรียบ ความใหญ่ของบริษัทอาจจะวัดได้จากตัวเลขรายได้หรือตัวเลขมูลค่าบริษัทที่เรียกว่า Market Cap โดยความใหญ่ของบริษัทจะสะท้อนให้เห็นถึงการมีผู้ใช้งานจำนวนมาก กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก และผู้ใช้งานเหล่านี้พร้อมที่จะทดลองใช้สินค้าหรือบริการใหม่ๆของบริษัทตลอดเวลา โดยที่บริษัทนั้นไม่ต้องใช้แรงในการทำตลาดสินค้าใหม่ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ Apple มีสินค้าเดิมคือ iPhone อยู่มาวันหนึ่ง Apple บอกว่าจะออก AirPods หูฟังไร้สาย ซึ่งเป็นสินค้าใหม่ของบริษัท ถ้าเป็นบริษัทอื่นที่ไม่ใช่ Apple ก็คงต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลในการทำตลาด แต่สำหรับ Apple แค่ทำให้การเชื่อมต่อ AirPods กับ iPhone ไร้รอยต่อ คนที่ใช้ iPhone ก็พร้อมที่จะซื้อ AirPods ในเวลารวดเร็ว รู้หรือไม่ว่าตอนนี้ AirPods เป็นหูฟังที่ผู้คนทั่วโลกใช้เป็นอันดับหนึ่ง แซงหน้าแบรนด์หูฟังอื่นๆ โดยใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี ในขณะที่ถ้าเราลงทุนในแบรนด์หูฟังอื่น ซึ่งคิดว่าเป็นแบรนด์ที่ดีก็อาจจะยังไม่เพียงพอ ซึ่งอาจทำให้ขาดทุนและเป็นกังวลได้ เพราะในที่สุดแล้วมันจะแพ้ความใหญ่ของ Apple ที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่น แต่เข้ามาตีตลาดได้ในในที่สุด ดังนั้นความใหญ่ของบริษัทนั้นจึงสำคัญมากในการแข่งขันในโลกที่ยุคมีการโจมตี disrupt ระหว่างอุตสาหกรรมกันได้ง่ายแบบในยุคนี้ ซึ่งแน่นอนว่า Apple ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่หูฟัง แต่เราได้เห็นว่ามีการขยายไปยังนาฬิกา และในอนาคตก็อาจจะขยายธุรกิจไปถึงรถยนต์และธุรกิจการเงินเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราลงทุนก็ไม่ใช่จะค้างไว้ตลอด เราจะต้องอัปเดตตัวเองอยู่เสมอว่า แบรนด์นั้นจะยังเป็นแบรนด์สุดยอดระดับโลกที่ทุกคนยังขาดไม่ได้อยู่หรือไม่ ตัวอย่างเช่นโค้กอาจเป็นสุดยอดแบรนด์ที่ทุกคนบนโลกขาดไม่ได้ แต่ในตอนนี้ถึงแม้ว่าโค้กจะยังเป็นแบรนด์ที่หลายคนชื่นชอบอยู่ แต่ก็อาจตกอันดับลงไปบ้างเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ รวมไปถึงความใหญ่ของบริษัทที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น เมื่อก่อนบริษัทน้ำมันอย่าง Exxon จะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความใหญ่ของ Exxon มีขนาดลดลง ก็อาจแปลได้ว่า Exxon มีความได้เปรียบที่ลดลงเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆ ถ้าเราลงทุนให้ล้อไปกับยักษ์ใหญ่ของโลก ในช่วงเวลานั้นก็จะสามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้อย่างยั่งยืน สรุปแล้ว แนวคิดการลงทุนใน MEGAPOLY ของเราประกอบไปด้วย สอง หลักการแบบง่ายๆก็คือ หนึ่ง เป็นแบรนด์ที่ทุกคนบนโลกขาดไม่ได้ มีรายได้ทั่วโลก สอง มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก ถ้าเราลงทุนในบริษัทเหล่านี้ โดยเน้นนำเงินกระจายไปสัก สิบ บริษัทที่ดีที่สุด และคอยอัปเดตทบทวนรายชื่อปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็เชื่อได้เลยว่าเงินลงทุนของเราจะทำงานอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่เรายังนอนหลับสบายอยู่บนเตียง